อู้อึ่งโค้มกันแล้ว อึ่งโค้มกันแล้วครับ เพี่ย นี่ครับผม อึ่งโคม อืมไม่ตัวใหญ่แต่ว่าแหลม อึ่งผูก็เอานะ
ฮะ
คือว่าปล่อยมันรอดอึ่งผู
อันนี้บักขำเด้เนี่ย
มาขำ
เออเลี้ยงไว้แต่โดนแล้วเนี่ย
คำผ่านถึงครับสวัสดีครับผมรอบสองครับ รอบแรกหกกิโล นี่ ได้มาหลายตัวแล้ว พอไทยซื้อเฝ้า คนหลายครับ คนน่ะไฟออกมาเต็มเลย มีคนมาไต่อึ่งครับ รอบมันออกคักๆมันออกไปแล้วรอบนี้หาเจ็บตก คนหลายเมื่อบ้านครับผม เมื่อบ้านหลัมาไต่อึ่ง นั่นเห็นบ้านน่ะตัวหนึ่ง หมอบก็จ้ออยู่นี่ นี่ครับผม นะครับ มาหาเจ็บหมูโยงสี่ละ บ่เต้นแล้วล่ะ นี่ สวยหนึ่งตัว อึ่งแถวนี้มันหลายครับ ผมได้แต่อยู่นี่แหละหกกิโล ได้แต่อยู่นี่เลย เต้นออกมาจากป่านะครับมันอยู่โคก สีคือใบไม้คือ แง้มยากอยู่ อุ้ย ตัวหนึ่ง กลางถนนครับ กำลังออกจากดินใหม่ๆ ฝนเศร้าเหรอ พึ่งก็ออกยากฝนเศร้า โอ้โหบังไฟคนครับ เหมือนบ้าน ผมบอกมาก่อน ได้ป่ะแม่ โอ้คือบ่มาหนีตอนแรกไหม หกกิโลแล้วไปไหวเหรอ ออกเต็มถนนอยู่จับจับกับบ่ทันจะว่าไปอหย่าง
ก็ไปนะ
นี่ ตัวบักใหญ่ตัวนี้
ข้างในมี
อยู่น้ำขอบขอบ ดีอยู่นี่ คนหนึ่งครับคิดว่าสิรอด คิดว่าสิรอด คิดว่าสิรอดอยู่บ่ ได้ได้จากโลครับ ได้พอต้มไปอืม ตึงบักแถบแดง เต้นเร็วแต่ ตึงบักแถบ ตึงหน่อย ท้ายท้ายนะ แต่แหลมก็ได้ครับแต่ว่า
นี่มันกำลังตกบวก สิฟ้าไปเอา
เบอร์ใส่มึงเอาโชว์มึงนะ
โอ้ยสิฟ้าไปจับไหมน่ะ ได้อยุรถ สองรถนี่แหละ
โอ้ยคุยหลายถอ โลสองโล ว่าผู้ใดมัน
ไปหมองไปไหน
มันกูได้แล้วแบบแหลม
โอ้ยบักนิพนธ์เมาเหล้านอนเกียกขี้ดินอยู่ไปได้รถเก่า
ไปไปเก็บใส่แบบ
นี่ที่ ไม่ใส่ทุกทุกไป
เอ๊ะผมน่ะผมกำลังมาเพิ่งไม่รู้เลยเสียนเขา
คือว่าไปบ้านน้องคากอยู่ใกล้ๆไหม
ฮะ
บ้านน้องคากเขาก็ว่าออก
เนี่ยอยู่
ได้
คากอยู่
นะ
หลายสิ
ตัวนั่นน่ะมันกำลังไต่ออกมาน่ะมาให้ติดโคกนั่น
เดี๋ยว อันนี้มาจะใส่ครับลุง
มาทหารล่ะ
เดี๋ยว
เอา
คนนี้เหรียญกำลังจับเอาอยู่หัน
เอามาเหมือนแล้วสิเหลืออย่าง
กำลังมาเลือกงานมาก็เลยพานี่มาครับ
ไปหันน่ะได้เลย
แล้วจะตกอีกบ่ครับ
ไอ้สิไปลาดหันล่ะยื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปนี่กันพาไปบ้าน
ไปตามเดี๋ยวแหลมไปไปแม่เลยป่ะนี่ กูไม่ได้มาไปแม่นี่
ขอเตี๋ยนี่ยังไง
บอสิไปน้ำสิไปจับน้ำมา
เอามากัน
กูกำลังเต้นออกมาพอดีครับ ขี่รถสวนมาพอดี ตรงงามเลย เงาก็ออก เงา ฝนตกแห้ง เงาครับ โอ้ แต่แหลมได้ย่างหลาย ฟังเสียงอึ้งครับ โอ้โอ้ตัวหนึ่งอยู่ดิ ตัวหนึ่งหนังอยู่ดิ จะไปหาหมู เสียงได้ยินเสียงป่ะครับ มุดน้ำเลยครับ โอ้หูใหญ่ งูสิงใหญ่ กินอึ่งอยู่พุ่น งูสิงตัวบักใหญ่เลย ไปดีกว่า โอ้ยแพ้เดี๋ยวแหลม
ยางที่ดีแต่
แพ้เดี๋ยวแหลมครับแพ้ขาดร้อยแล้วเหมือนนี่ จักโลเอา คนคว้านหนึ่ง
ประมาณ
คนคว้านอีกแล้วจีเดี๋ยวนี้ ใจอึ้งคว้านเดี๋ยวนี้
อึ้งเลี้ยงไว้นี่แหละครับ
นี่
เลี้ยงไว้แล้วมันหลุดออกไปเลยเลยน้ำเอิ้นชื่อมันเอา
เอา
เบิ่งเด้อสิเอิ้นชื่อมันนี่ ฮู้ชื่อมันซุตัวเด้อเดี๋ยวนี้เลี้ยงไว้เนี่ย
ไม่ตัวใหญ่แต่ว่าแหลม อึ้งผูก็เอานะ
ฮะ
คือว่าปล่อยมันรอดอึ้งผู
อันนี้บักขำเด้อเนี่ย
บักขำ
เออเลี้ยงไว้แต่โดนแล้วเนี่ย
คำผ่านถึงคำอย่าง
บักขำ
อ๋อคำ
ขำเลยคือ
<laughs> ได้เยอะดอก ต้มหนึ่งครับสิบกว่าตัว
เออทางแล้วจะไปจับจะคือได้กระดอกกระเดียเลย
ไปแต่ก่อนหมู่ ฝนตกข่อย
พอจะฝนตกออกมาอีกเลยครับมึง ออกมาจากดินใหม่ๆ ตัวยังไงเลย ฝนตกฝนตกปุ๊บไม้มาปรับเลย รอบสองเลยครับเนี่ย แอบดียังไงก็ไม่รอด รอบนี้ออกบ่หลาย สวย ออกมาเรื่อยๆอยู่ตัวนี้ แต่ฝนตกไหม ว่าจะไปหมองเสียงอึ้งห้อง โอ้เสียงอึ้งห้องเต็มเลย <coughs> เงียบซ้ำ โอ้ ใหญ่ๆ โอ้อึ้งโค้มกันแล้ว อึ้งโค้มกันแล้วครับ เพี่ย นี่ครับผม อึ้งโคม อึ้งห้องเต็มอยู่ อึ้งยางกับนี้ มันห้องอยู่ในป่าเลย หาไม่เห็น เป็นยังหมอบอยู่นี่ ห้องอยู่ตั้งโคก ตัวหนึ่งห้องอยู่นี่ ก็บ่เห็นเพราะนี่ นี่ครับมันห้องอยู่นี่ อือหือ มันเห็ดหม่องตัวนี้ ได้ประมาณสองโลแล้ว อึ้งเข่าคู่ รอบสองครับ เทออกแล้วสิบกว่าตัว อันนี้ประมาณสองโลเนี่ยรอบสอง สองโล น่าจะได้